เริ่มจากผู้บริหารครับอยากให้พูดถึงแคมเปญวันนี้ว่าเป็นยังไง
ค่ะก็สวัสดีสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกคนเลยนะคะก็วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะที่มาร่วมงานแป้งป๋องศิสู้มันนะคะ ให้ทุกวัน Noมัน Day ของเรานะคะค่ะ
ความพิเศษเป็นไงบ้างกับสูตรใหม่อันนี้
อะไรนะคะ
สูตรใหม่
อ๋อสูตรใหม่ค่ะแน่นอนพิเศษแน่นอนเพราะว่าเป็นสูตรที่เหมือนมีความ two in one นิดนึงนะคะเป็นสูตร Tomato Tone Up นะคะ นอกจากเนื้อแป้งจะมีสีชมพูนะคะช่วยbright up นะคะผิวให้ดู เหมือนสว่างขึ้นนะคะอมชมพูมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็ยังมีสารสกัดจากมะเขือเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นไลโคปีนหรือ ABC นะคะ
แล้ว PROXIE เหตุผลที่ทำไมถึงเลือกมาเป็น Face of sasi
ค่ะก็เราก็มี Face of sasi ออกมานะคะหลังจากตอนแรกที่มีน้องเก้าด้วยนะคะก็Face of sasi ในครั้งนี้ก็จะเป็น Loose Powder and Foundation นะคะก็น้องๆก็เป็นศิลปิน T-Pop กลุ่มแรกนะคะที่มาเป็น Face of sasi ของเรานะคะก็รู้สึกยินดีมากๆ แล้วก็น้องๆก็เป็นคนรุ่นใหม่เนาะที่ represent ในเรื่องของ Talented นะคะความหวังความฝันต่างๆนะคะก็คิดว่าวง PROXIE เนี่ย match กับแบรนด์ Believe ของ sasi มากๆด้วยนะคะแล้วน้องๆก็เป็นที่รักของ แฟนๆอยู่ด้วย
ก็คือจากร่วมงานปีที่แล้วจนปีนี้ก็ได้เป็น
ใช่เมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วค่ะ
2 ปีแล้วปีนี้มาเป็น Face
ใช่ค่ะใช่ค่ะร่วมงานกันเมื่อ 2 ปีที่แล้วก็จะเป็นแบบอีเวนต์นะคะ แต่ว่าวันนี้ก็มาเป็น Face of sasi เลยค่ะ
ให้แต่ละคนถ้าต้องเลือกใช้มันต้องใช้สูตรไหนที่เหมาะกับใบหน้าเราเริ่มจากฝั่ง
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
ครับผมก็สำหรับผมนะครับผมจะเลือกใช้เป็น sasi นะครับผม BB Perfect Powder นะครับเป็นสูตรเรียกได้ว่าทำให้ผิวเรียบเนียนนะครับเป็นแป้งผสมกับ BB นะครับผมทำให้แบบว่าคุมมันยาวนานทั้งวันแล้วก็ผิวใสเรียบเนียนดูลองใช้ดูดีทุกอย่างเลยครับ
ของผมจะเป็นsasi สูตร Sun Cool นะครับผมคือแน่นอนคือเหมาะกับทุกคนมากๆเลยโดยเฉพาะเวลาออกจากบ้านเนี่ยเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีส่วนผสมของกันแดดด้วย SPF 35บวกๆนะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยทาไปเนี่ยรู้สึกเย็นผิวเหมือนแบบติดแอร์ออกจากบ้านไปเลยครับผมเยี่ยม
ส่วนของกรเป็นสีชมพูครับเป็น All Day Fix Translucent Setting Powder ครับผมก็จะเป็นแป้งที่เนื้อจะเป็นใสๆครับไม่รบกวนต่อสีของเมคอัพครับทาเพื่อเรียกว่า set makeup เราเนี่ยให้อยู่เย็นจนถึงเย็นเลยครับจนถึงแบบทั้งวันแล้วก็คุมมันแล้วก็ทำให้เบลอรูขุมขนได้ด้วย
ครับผมของนี้เป็น Super Oil Control ครับผมอันนี้เหมาะสำหรับคนที่หน้ามันมากๆครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่ามันจะแบบว่าเป็นขรุขระเพราะว่าเนื้อเขาละเอียดมากๆครับผมใช่ครับแล้วก็มี Tomato Tone Up ด้วยครับตัวนี้ก็จะ up ผิว bright นะให้หน้าแบบอมชมพูแบบกระจ่างใสตลอดวันเลยครับ
ของผมก็เป็นPearly Glow นะครับผมก็คุมมันแล้วก็หน้าผ่องใสครับผมแล้วก็ของผมมีส่วนผสมของ shimmer ด้วยครับที่เหมือนแบบทาแล้วมันจะ glow ขึ้นมา
ครับของคุณเป็น sasi Acne Sol Loose Powder นะครับผมซึ่งเป็นสูตรที่เหมาะสำหรับคนที่มีผิวอ่อนโยนนะครับผมแล้วก็สำหรับคนที่มีปัญหาสิวนะครับผมบอกเลยว่าสูตรนี้ตอบโจทย์มากครับแล้วก็มีแป้งเนื้อแป้งเป็นสีเขียวที่สามารถพรางรอยแดงได้ดีมากๆครับ
พี่ออยอย่างวันนี้เป็นไงบ้างกับอีเวนต์เปิดตัว
ก็วันนี้อบอุ่นค่ะบรรยากาศดีมากๆนะคะ แล้วก็เรามีเซอร์ไพรส์เยอะแยะนะคะให้กับแฟนๆนะคะ แล้วก็ หวังว่าได้รับการสนับสนุนแล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะรอติดตามนะคะแคมเปญของ sasi กับน้องๆวง PROXIE นะคะ แล้วก็ติดตามแบรนด์ sasi เรื่อยๆไปด้วย
นอกจากมาเป็น friend แล้วก็ยังมีเพลงมาด้วย
ใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
โฆษณาค่ะ sasiNoมันDAY ค่ะ ก็จริงๆ ก็ตอนที่ develop เพลงนี้หรือว่าตัวแคมเปญ No Monday ขึ้นมานะคะ ก็ค่อนข้างจะ challenge อยู่เหมือนกันนะคะ แล้วก็แต่หวังว่าแฟนๆน่าจะชอบนะคะเราพยายามจะ blend in ทุกอย่างเนี่ยมีความ evolve นะคะ
อันอย่างพี่กันเป็นไงบ้างกับเพลงนี้ มันมีท่าเต้นด้วยเพลงนี้
เพลงนี้ผมรู้สึกว่าเป็นเพลงที่ฟังครั้งแรกแล้ว catchy แล้วก็วนอยู่ใน loop หัวผมนานมากครับแล้วก็แบบซาซีซาซีแป้งทองอะไรคือรู้สึกว่าเป็นโน้ตที่มันแบบน่ารักมากๆแล้วก็เหมือนในเนื้อเพลงเนี่ยครับก็คืออธิบายเรียกว่าสรรพคุณของตัวแป้ง sasi นะครับผมว่ามีดียังไงทำไมทุกคนถึงต้องใช้และอยากจะชวนทุกคนเนี่ยนอกจากใช้แป้ง sasi นะครับในราคาที่ดีแล้วนะครับก็ทำ challenge กับพวกเราได้นะครับถ้าเต้นก็มีความแบบน่ารักหรือว่าใครจะ create สไตล์ไหนแบบน่ารักน่ารักก็อย่าลืมอุดหนุน sasi แป้งศิสู้มันให้ทุกวัน No Monday ด้วย
เพราะอย่างหลายคนกังวลเรื่องท่าเต้น เราจะสอนอีกทีไหมว่ามันต้องยังไงบ้าง
มีที่แบบเมื่อกี้อองลีเต้นดูคล่องดูคล่องสุด
ท่าเต้นอะ
อ๋อถ้าเต้นที่จริงมันง่ายครับเพราะมันซับเยอะอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะเต้นให้ดูนิดนึงนะครับเป็น sasi sasi แป้งพองยิ้มสู้มันให้ทุกวัน No Monday ประมาณนี้ครับแต่ถ้าอยากดูเต็มเนี่ยเดี๋ยวคุณรอจากพี่ชายผมได้เลยพี่ชายผมทางขวามือสุด
อ๋อยังไงยังไง
เขาเป็นนักสอนท่าเต้นนะครับผม
อ๋อ
ใช่
สอนไปบ้างแล้วบนเวที
สอนไปบ้างแล้วบนเวทีครับผมก็อาจจะต้องให้ทุกคนแบบไปซ้อมเพิ่มอะไรเพราะว่าเพลงอาจจะมี speed เร็วนิดนึงเพราะมันเป็นความแบบมีความ active เข้ากับแบบว่าตัวแบบเขาเรียกสโลแกนของ sasi ครับผมแบบว่าเหมือนกับวัยรุ่นยุคใหม่ครับผมที่มีความแบบกระตือรือร้นมีคนที่แบบมีความมุ่งมั่น สร้างความมั่นใจที่จะทำความฝันฉะนั้นตัวเพลงก็ต้องมีความแบบสนุกสนานแล้วมีความแบบปลุกใจให้เรารู้สึกแบบอยากออกไปใช้ชีวิต แล้วก็ทำกิจกรรมดีๆด้วยแป้ง sasi สู้มัน
สุดท้ายคุณออยฝาก sasi แล้วก็แผนในอนาคตการตลาดเป็นยังไงครับผม
ค่ะ จริงๆ รอลุ้นกับกิจกรรมดีๆกับทาง PROXIE ได้เลยนะคะ แล้วก็ติดตามแคมเปญของ sasi ด้วยนะคะ ก็ทุกปีเรามีปล่อยแคมเปญเรื่อยๆ แน่นอนนะคะ ก็ไงฝากแบรนด์ sasi ไว้ด้วยค่ะ แล้วก็ฝากแฮชแท็กแป้งป๋องศิสู้มันนะคะ ให้ทุกวัน No Monday นะคะ ก็เป็นแป้งป๋องนะคะ All Day Loose Powder ที่ราคา 39 บาทเท่านั้นนะคะ ก็เข้าถึงง่ายค่ะหาซื้อได้แล้วค่ะทั่วประเทศเลยค่ะ
โอเคครับ เดี๋ยว insert ก่อนครับอ่ะไปอย่าง
อ่ะยืนอันนี้ยืนหน้ากระดานให้
ถึงเพลงไหนนะครับ
เพลง ซาซีแล้วครับ
โอเค
พรุ่งนี้
sasi ไปแล้ว
sasi ไปแล้ว
เอา
เพลงใหม่เพลงใหม่
เป็นไงบ้าง
ครับก็ขอบคุณแฟนๆที่ยังคอยแบบว่า support เพลงพวกเราคอนเทนต์มาเรื่อยๆซึ่งช่วงนี้เราก็เนื่องจากแบบว่าเป็นการต้อนรับการกลับมาของพวกเรา PROXIE ในเพลงนี้เราก็เลยพยายามจะ teaser คอนเทนต์ให้ทุกคนแบบได้ดูกันฉ่ำๆเลยคือเรียกว่าแบบมีทุกเวอร์ชันเลยจะมี dance perform จะมี dance practice จะมีแบบเวอร์ชันไลฟ์จะมีแบบ
full story
full story หรืออาจจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกอย่างทุกคนรอติดตามครับระหว่างนี้ก็ฟัง original ไปด้วยแล้วก็ช่วยกันปั่นวิวทุกๆคอนเทนต์ของเรา
คือที่ตลกก็คือมีทุกเวอร์ชันรวมไปถึง on air version นะครับ
อ๋อใช่
ไปเต้นกันได้นะ
อุ้ยถ้าพูดกันต้องโชว์แล้วล่ะพี่ว่า
วันนี้คุณเต้นมาประกอบผมอยาก
เต้นมาขอเต้นมา เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยโอ้เพลงนี้เรียกว่าเป็นแบบ variety ให้ทุกคนเลือกสรรทำ challenge กันบ้างไม่ว่าจะเป็น on ad version หรือจะเป็น fan chant ที่ทุกคนได้แบบทำกัน
อ่ะใช่
จริงๆก็ขอบคุณแบบทุกคนมากๆเลยครับที่ชื่นชอบวันนี้โชว์เพลงนี้ไปก็ไม่ได้ใส่ in-ear ก็คือได้ยินเสียงทุกคนเลยแบบว่า ได้
ว้า
ว้า ยังไง
ยังไง
อยากเห็นบอกว่าต้องทำ challenge ด้วยกับเพลงนี้
ใช่ครับ
เราทำมา challenge ล่าสุด
ตลก
อาบน้ำอาบน้ำ
อันนั้นคือมันตั้งใจหรือว่ามันยังไง
คือผมก็ไม่รู้ทำ challenge อะไรครับด้วยความที่เรามันก็ Gen Z อะครับ C Cat แมวอะฮะค่อนข้างเก่านิดนึงเราก็รู้สึกว่าถ้าเราเป็นยุคสมัยนู้นอะไรเงี้ยแบบเชื่อว่าหลายๆคนมาเราเศร้าแต่เพลงเศร้าอย่างเงี้ยเราต้องแบบ R&B ต้องแบบร้องเพลงในฝักบัวแล้วแบบถือฝักบัวไปเป็นเสมือนไมโครโฟนคู่ใจของเราแล้วก็ร้องไห้ไปแล้วก็ร้องเพลงไปแล้วก็แบบอาจจะร้องไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่าเรากำลังเศร้านะเราไม่สามารถแบบ control เส้นเสียงเราให้มันเพราะได้เราจะแบบ มีความแบบดื้อดึงมีความแบบโอ้ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยแบบลองทำขำๆดูแต่ว่าไม่คิดว่าคนจะชอบครับจริงๆก็ หลังจากนี้ก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปอ่านคอมเมนต์แล้วครับ
เรารู้สึกไงหลายคนบอกว่ารู้เลยว่าเกิดยุคไหน
ตลกมากคอมเมนต์
เอาแต่ว่าที่ทุกคนเมนต์ว่ารู้ว่าเกิดยุคไหนแปลว่าเราเกิดยุคเดียวกันหรือเปล่าครับ
คอมเมนต์อะแล้วถ้าฝั่งนี้จะต้องทำ challenge น่ะอ่ะคุณ
ถ้าเป็นเก๋ๆร้องไห้แบบไหน
ถ้าเป็นคุณคุณร้องไห้ใช่ไหมครับ
ใช่
คือโดยปกติแล้ว
นั่งมอเตอร์ไซค์ครับ
อันนี้เรื่องจริง นั่งมอเตอร์ไซค์แล้วร้องไห้บนมอเตอร์ไซค์ครับ
เออดีนะ
ใช่
น้ำตาแบบ
น้ำตาก็เป็นอย่างนี้
เอาไว้
แล้วสิ่งที่คุณ ร้องไห้จริงๆครับจากจิตใจแล้วสิ่งที่คุณทำอยู่คือคุณก็จะถ่ายไปด้วยแล้วก็ให้น้ำตาเป็นอย่างนี้ไปด้วยเรื่อยๆทุกอย่างต้องมีคอนเทนต์ครับเพราะว่าคุณแพ้พี่กันไม่ได้
ซึ่งจริงเราจะมีของเรา challenge อันไหนเพราะว่าพี่กันออกมาแล้วเราอีก5คน
ของคุณนะจริงคุณทำไปแล้วเป็นเวอร์ชันนั่งบนมอเตอร์ไซค์แต่ยังไม่ได้ร้องไห้ เดี๋ยวรอวันที่อยากร้องไห้เดี๋ยวจะร้องไห้บนมอเตอร์ไซค์ให้ดูแล้วกัน
ได้
วันไหนไม่รู้
ของวิกอ่ะ
ครับของผมได้ไอเดียเป็นเต้นแรงๆแล้วก็ร้องไห้ไปด้วย
ร้องไห้ด้วยใช่ไหม
ใช่เราต้องร้องไห้เพราะมันต้อง express ความแบบรู้สึกเฮ้ยเราแบบร้องไห้ โกรธ ก็เลยร้องไปด้วยเต้นไปด้วยครับ
แล้วน้ำตามันจะมาช่วงไหนพี่จะได้จับตามอง
จะได้แคปถูก
ตลอดเวลา ไหลเรื่อยๆ
แค่หนึ่ง
ครับ
อองลี
ร้องไห้ ในสระน้ำดำน้ำแล้วก็ร้องไห้
โอเค
ก็คือไม่รู้เลยว่าไหนคือน้ำในสระไหนคือน้ำตา
คือถ่ายตอนผมดำน้ำอยู่ แล้วก็เป็นน้ำตา น้ำตาย้อนขึ้น
ฟองอากาศ
อ๋อฟองอากาศแล้ว
ฟองอากาศไม่น่าใช่น้ำตาครับ
ฟองอากาศจองดีไม่น่าใช่น้ำตาแต่เป็น
เอาอีกแล้ว
อะไรที่
ไม่ใช่ออกซิเจนด้วย
เอาอีกแล้ว
เป็นบุ๋งขึ้นมา
มีเท
บุ๋งใหญ่บุ๋งใหญ่
บุ๋งใหญ่
อะไรครับผมก่อน
ร้องไห้เหรอครับ ไม่ร้องครับ
Why?
เพราะเราฟังเพลง PROXIE แล้วรู้สึกว่ามีเพื่อนอยู่ข้างกาย
ถูกต้อง
แต่เพลงมันเศร้ามากเลยนะ
เพลงมันเศร้า
พี่กรณ์จะไม่ร้องเลยเหรอ
คือแฟนชานมันทำให้เขาไม่ร้องไห้ครับทุกคน มันว้าแบบนี้เขาก็แบบฟังเพลงคือเรากลับไปฟัง master track อะ เสียง user มันขึ้นมา
อ๋อเหรอ
คือแบบหัวสมองผมจินตนาการไปแล้วว่าต้องมีคนพูดเสียง
อ่ะพี่คิม
ฮะ
เราละ
ร้องไห้ยังไง
คอนเทนต์ยังไงดีจะคอนเทนต์ยังไงดี
challenge เพลงนี้เราจะทำยังไง
อ๋อร้องไห้อะฮะผมถ้าร้องไห้ก็ต้องเป็นกลางสายฝนหรือเปล่าครับ
อ๋อเช่นเดียวกัน
เฮ้ยก็คือ
เจนเดียวกันแต่ว่าเด็กๆอย่าไปทำตามนะมันอันตรายฮะ
ทำไมครับ
อะไรนะครับ
อันนี้
ฟ้าแลบเหรอ
เราฝนจริงไหมหรือว่า
อาจจะฟ้าแลบฟ้าแลบแป๊บแป๊บใจ
เดี๋ยวมันฟ้าแลบแป๊บแป๊บ
ไปเดินกุ๊กแป๊บ
เออจริงๆมันอยากทำเวอร์ชันนี้ออกมามะ
ขึ้นมา
ไอ้เวอร์เนี่ย
คือถ้าลิขสิทธิ์ได้ก็น่าทำนะครับ
ออนแอดอะไรเนี่ย
ได้ก็น่าลองนะฮะ
เออเพราะว่าภาพจำมันจะมาต้นปีมันจะเป็นอันนี้มากกว่าที่พี่
เป็นไงเพื่อนไหนบอกขายหล่อแล้วไงภาพจำ
คือผมไม่ได้คิดเลยนะครับว่าคนจะชอบกันเยอะแล้วก็แชร์กันเยอะแล้วมัน mass ครับผม
แล้วตอนทำเราคิดมาหรือว่าเรารู้สึกแบบว่า
ไม่คิด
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 ไม่คิดอะไรเลยครับคือ
ตอนที่เราคุยกัน6คนนะคือเราแค่รู้สึกว่าเรานึกถึงภาพที่เรา6คนเวลาเข้าร้องคาราโอเกะครับเรารู้สึกว่า เพลงแบบที่มันแบบสนุกสนุกอะมันน่าจะ
เลิกงาน
โจ
สนุกอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า
อะไรครับ
inner เราตอนนั้นคือแบบคิดซะว่าเหมือนเพื่อน6คนเนี่ยเราเข้าตู้คาราโอเกะแล้วหยอดเหรียญแล้วแบบเรามีโอกาสร้องเพลงได้เพลงเดียวเราขอแค่แบบม่วนจอยที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วทำไมเราถึงเป็นขนาดเพราะว่าต้นปีเราให้สัญญากันไปแล้วว่าปีนี้เราจะมาขายหล่อไม่ขายขำ
ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะขายขำครับแต่หลังวันเกิดผมเนี่ยผมขายหล่อแล้ว
เอาอีกแล้วนะ
เอาจริงๆเลยจริงๆคุณจะไม่เห็นคุณจะไม่ได้เสียงขำจากผมอีกเลย
สัญญาอีกแล้วนะ คุณมีจะเสริมไหมมีการควบคุมตรงนี้ไหมพฤติกรรมน้อง
คือจริงๆอะครับคุณว่าอองลีอะไม่ว่าจะขายอะไรอะ ก็ดูดีไปหมดซะทุกอย่างเลยครับ
เพราะว่าอะไรเพราะว่าอะไร
พวกอองลีใช้แป้งป่อง
อ๋อแต่5 ปีให้ได้ใช่ไหมแต่อยู่5
ใช่ครับ
ปีให้ได้นะ
5 ปีให้ได้เลยครับ
คิดไหมว่าพอเวอร์ชันนี้มันออกมาแล้วคนชอบเราคิดไหมว่าก่อนสงกรานต์มันจะมีทำเพลงพิเศษออกมาเลยเพื่อเป็นแนวทางของเรา
น่าสนใจเนาะ
บอยแบนด์เขายังไม่คนอื่นเขาไม่มีเขาขายหรอกเขาเป็นแบบว่าป๊อป
มันรับช่วงเทศกาลพอดีไง
น่าสนใจมากๆครับ
แต่เราสัญญาเราไม่ใช่เหรอครับเราจะขายหล่อไม่ใช่เหรอครับ
มันไม่ทันแล้วไง
แต่ถ้าเราตีตลาดออกมาแล้วมันได้เรานี่นะการกลับมาของเรายิ่งใหญ่นะ
ไม่มี แต่สงกรานต์เนี่ยผมรับรองว่าสนุกแน่นอน
คือสิ่งที่มันเป็นตัวเราเราอย่าไปฝืนเลยอะไรที่มันตลกตลก
สิ่งที่เป็นตัวเราจะไปฝืนเลย
จริงตอนตลกเราก็พยายามตลกครับ
เราตลกได้เลย จริงๆพวกเราเป็นแบบคนที่หล่อมากๆนะครับ
เราพยายาม
แต่ว่าเราฝืนที่จะเป็นคนตลก
คือเราพยายามแบบ
อ่า
ใช่ครับ
เออ
อันไหนของจริง
อันตลกนี่ของจริงครับอันตลกคือของจริงครับหล่ออาจจะยัง
ระหว่างตลกหรือหลอก
พี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่
ครับ
manager เราไปโพสต์ว่าถ้าเวลาแฟนคลับส่งของมาที่ออฟฟิศให้กรุณาจ่ายเงินมาตั้งแต่ต้นทาง
เขาเก็บได้ค่ะ
ห้ามมาเก็บปลายทางเพราะว่าออฟฟิศต้องจ่ายเองตรงนี้มันเป็นยังไงบ้างมันมีของมาเยอะไหมอะ
ผมว่า
ใครนะ
มันเคยมีเรื่องราวหนึ่งครับมันเคยมีของผมครับ คือผมกำลังสั่งของในแอปพลิเคชันหนึ่งฮะแล้วทีนี้เนี่ยด้วยความที่เรากรอกที่อยู่ด้วยความเคยชินครับเหมือนช่วงหนึ่งแบบเราอยู่ออฟฟิศบ่อย ผมก็เลย save ที่อยู่ออฟฟิศไว้ แล้วก็มีที่อยู่บ้านด้วย แต่มันมีช่วงหนึ่งผมอ่ะส่งที่บ้านน้อย แล้วส่งออฟฟิศเยอะ แล้วด้วยความเคยชินผมก็รีบสั่งของกลัวของจะหมด เราก็ใส่กรอกโค้ดลดเรียบร้อยปึ้ง แล้วเราก็ลืมจ่ายตังค์เราไปบอกว่าไปเก็บตังค์ที่ปลายทางครับทีนี้ official ก็เลยงงเลยว่าส่งของกลับก็เลยงงว่าเอ้าทำไมแบบของนี้แบบไม่จ่ายตังค์นะผมก็เพิ่งรู้ตัวว่าเอ้าส่งออฟฟิศนี่นา
ของพี่กันเอง
ผมก็รีบโทรบอกออฟฟิศว่าอย่าเพิ่งตีของนะครับของผมเองของศิลปินเองครับ
ตีของ
อ๋อนี่คือตัวต้นเรื่องไม่ใช่แฟนคลับ
ผมเองครับ
เจอตัวแล้วครับทุกคน
อ๋อ
เออ
ที่ปล่อยให้คาใจมาเกือบปี
ตอนแรกแฟนคลับเขาแชร์กันเขาคิดว่าเป็นแบบแฟนคลับส่งไปแล้วต้องเอาไปเก็บเงินกับศิลปินปลายทาง
อ๋อศิลปินเองครับผม
ศิลปินส่งเอง
เจอตัวแล้วครับ
เออหลังจากนี้ไปจะส่งจะสั่งอีกไหมหรือว่า
สั่งส่งที่บ้านแล้วครับจะได้เก็บกับที่บ้านครับเพราะว่าถ้าที่บริษัทต้องจ่ายเองครับถ้าที่บ้านให้คุณแม่จ่ายครับ
ร้ายกาจ
เออ สุดท้ายแล้วให้ฝาก MV เพลงเนี้ยเนี่ยเพลงเนี้ยกับ challenge ท่าเต้น sasi
ซา
อ๋อได้ครับก็ฝากเพลงโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ระหว่างพวกเราทาง sasi ด้วยครับผม sasi สู้มันให้ทุกวัน No Monday นะครับก็เป็นเพลงแบบน่ารักสนุกสนานนะครับผมแล้วก็เป็นเพลงที่แบบว่าอาจจะมีจังหวะเร็วนิดนึงผมเชื่อว่าถ้าทุกคนแบบค่อยๆแกะนะครับผมอาจจะเปิดเป็นเวอร์ชัน slow ก่อนก็ได้แล้วก็ถ้าเต้นคือเป็นท่าที่แบบ catchy แล้วก็จำง่ายมากส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบจิ้มแก้มจิ้มแก้มอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็พอเต้นแล้วอย่าลืมใช้แผ่นเสียงด้วยนะครับแล้วก็ติดแฮชแท็กด้วยนะครับผม sasi สู้มันให้ทุกวัน No Monday ครับ X PROXIE ด้วยนะครับผมก็ฝาก challenge นี้แล้วก็ฝากโปรเจกต์นี้นะครับระหว่างพวกเรา PROXIE กับทาง sasi ด้วยนะครับก็ขอให้ sasi นี้อยู่ในใจของทุกคนแล้วก็ของดีราคาถูกคุณภาพย่อมเยาก็ได้พูดอีกของดีคุณภาพดีราคาย่อมเยา
ไม่เอาใหม่เอาใหม่ เออ
ราคา 39 บาทเท่านั้นนะครับมีทั้งหมดหลายสูตรด้วยกันแล้วแต่ว่าทุกคนชอบสูตรไหนทุกสูตรเรียกได้ว่า
ใช้เวลาจะหมดแล้วอะ
แล้วทุกสูตร
ตอบโจทย์กับทุกๆคนแน่นอนอยากให้ทุกคนแบบกล้าคิดกล้าทำมีความฝันแล้วก็มีความมุ่งมั่นและมีความมั่นใจในการออกใช้ชีวิตนะครับ
โอเค
ฝากด้วยครับ
แค่แป้งกระป๋องเดียวนี่นะ
15 ปี
กระป๋องเดียวเนี่ยมั่นใจตลอดเลย
ถูกต้องครับมั่นใจตลอดทั้งปีครับ
ยืนยันว่าถ้าเต้นไม่ยาก
ไม่ยากครับ
ไม่ยากแต่อาจจะเร็วนิดนึงครับ
ไม่ยากครับ
อ่ะเดี๋ยวยืนเป็นแผงอ่ะเดี๋ยว insert เขาจะได้
อ่ะขอหนึ่ง step ขอหน้ากระดานแล้วขอหนึ่ง
อ่า
step
ได้เลยครับ
พร้อมกันหรือเปล่า
มา ครับ
พร้อมกันนะ
อ่ะได้ครับ
กล้องพร้อม speed ไป
Five six sasi sasi แฟนผมสิสู้มันให้ทุกวัน No Monday ป่ะ Let's go Tomato tone up up ผิวสวย bright คุมมันให้ทุกวัน No Monday ประมาณนี้ครับ
อ่ะ
ไม่เดี๋ยวมันตีโดนโต๊ะ
ประมาณนี้ครับประมาณนี้
ประมาณนี้คร่าวๆครับ
ขอบคุณครับอ่ะ
อ่ะโอเค
insert ครับ
อ่ะ insert
Welcome to Star Society.